สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้ว่าพามาเลาะเบิ่งไข่จักจั่นเนาะค่ะ บ่ได้ถ่ายคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งหลายมื้อแล้วนะคะ เอามาหาไข่จักจั่นละค่ะ มื้อนี้ก็ได้ เนี่ย ได้มาหน่อยนึงแล้วนะคะ แต่ว่าบ่ทันได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้มีอาวุธเนาะค่ะพี่น้อง เฮาต้องไปหาตัดไม้ต่อยก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้มีไม้เลยเนาะค่ะ ก็เลยบ่ทันได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าเห็นต้นหนึ่งดกดกค่ะพี่น้อง สิเอาค้อนฟาดลงเอาเนาะค่ะ เอาไปลุ้นไปตามกันเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้แพรสิมีความหมานมาฝากพ่อแม่พี่น้องหน่อยหลายส่ำใดเนาะค่ะ มาลุ้นนำกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะ ผู้ร่วมเดินทางของเฮามื้อนี้มากับบ่าวอีทค่ะพี่น้อง
นี่ครับ
พุ้นนะคะ เต็มต้นเลย สิให้บ่าวอีทเคาะเนาะค่ะ ต้องเคาะเอาเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาบ่มีไม้เนาะค่ะ โอ้ ตกลงแล้วเพีย เดี๋ยวเฮาค่อยเก็บ ค่อยเก็บ ฟาดลงก่อน ว้า พุ้นเคาะสูงๆ อีก ต้องเคาะเอาสินะคะเนาะ โอ้ย ไม้บ่มาตรฐานค่ะ ไม้บ่มาตรฐาน โอ้ย สูงๆ เอาเก็บซะก่อนเนาะ หาไม้ต่อยดีๆ นะคะเนาะ เนี่ย เดี๋ยวสิต้องมาสินะพี่น้อง
ใช่อยู่
เก็บอยู่
ใส่ลงใส่นี่
เอาว่ามันตัวลงหลายเด้อ หันขู่โคบโคบลง ใบไม้มันหลาย เอาขอตัวไปหาก่อนนะคะ พี่น้อง เคาะแล้วมันบ่ลงค่ะ บ่าวอีทขึ้นสั้นเอาเลย มันสิลงบ่ล่ะ บ่แม่นอันกกไม้ <laughs> เอาไปเบิ่งต้นไม้เนาะค่ะเนาะ ไป มาเก็บต้นนี้เบิ่งค่ะพี่น้อง ว่าสิได้จักไข่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหยียบเด้อ หก เจ็ด จ้ะ ไกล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  แปด เก้า 10 โอ้ย 11 กระปุงขออันนี้ 12 13 14 เจ้าได้จักไข่
จักมัน
พุ้น แม่น ฟ้งไปพุ้นหลาย นี่เด้ กลายไปหยัง 15 ฟ้งไปบักไกลเลยเด้อค่ะพี่น้อง เอา นี่เนาะค่ะ แต่สำหรับสาวแพรวได้ 15 ไข่ แต่ว่าบ่าวอีทได้จักไข่ เราก็บ่รู้เนาะค่ะ ใส่มันก็นะ ได้หลายบ่ โอ้ ตัวนี้ได้บักหลายเลยค่ะ พุ้นน่ะ นั่นๆๆ ไข่หนึ่งอะ ไป ไปเบิ่งต้นไม้ค่ะ เบิ่งต้นน้อยๆ ต้นนี้ค่ะ บ่หลายไข่ดอกค่ะ มีอยู่สองไข่กับฝั่งห่าง สองไข่ค่ะ งามๆ เลย ต้นนี้งามๆ เลยค่ะ สามไข่ เห็นไหมคะพี่น้อง บัง นี่มันบัง มันต้นน้อย นี่ก็แม่นค่ะ ข้างเทิงก็หลายอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าสิเก็บให้เบิ่งต่ำๆ เอา เพราะว่าข้างเทิงมันต้องได้ต่อยนะคะพี่น้อง ต้องได้ต่อยเอา ชึบ เดี๋ยว แม่นไปเบิดเลยนะคะ ตัวนี้ก็ได้ สิถ่ายซ้ำหม่องเก็บได้ค่ะ หม่องได้ต่อยก็บ่ถ่าย มันขี้งากหลายหลาย นี่ก็แม่นค่ะ แต่ว่าสิบ่เอา เบิ่งไข่นี้ก่อน ไข่นี้เอาได้อยู่ แต่ว่าไข่นี้น้อยๆ อยู่ค่ะ บ่เอาเนาะ เอานี่ ลงใส่ละ แล้วก็นี่ บ่าวอีทเพิ่นต่อยเอาเนาะค่ะ ต้นพุ้น มันก็บ่ได้ใส่ว่าเห็นจั่งซี้ ก็บ่ได้ใส่ว่าเห็นทุกหม่องทุกบ่อนเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ใส่ว่าเห็นซุต้นเนาะค่ะ ย่างโดนๆ จั่งมาพ้อแบบจั่งซี้ค่ะ เนี่ย ก็ต่อยเอาแบบจั่งซี้ค่ะ แล้วก็สิได้แบบจั่งซี้เนาะ มันจั่งบ่แตกเนาะ ไข่ใดแตกเฮาก็คัดออกเนาะค่ะ เนี่ย งามๆ เลยค่ะ ไปเบิ่งต้นใหม่เนาะค่ะ จึ๊บ เบิ่งไข่นี่ค่ะ ไข่บักใหญ่เลย จึ๊บ เห็นบ่ล่ะ คือเลย ไป บางเทื่อมือกับกล้องมันก็บ่ไปนำกันนะคะพี่น้อง โอ้ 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 ใส่ละ คือจั่งเห็นอยู่ หลายไข่หนึ่ง ต่ำๆ ก็ได้ ไข่นี่อยู่ในแอบ เอาได้ปะเนี่ย โอ้ ต้องใส่สองมือเนาะค่ะ นี่อีกไข่หนึ่ง บักใหญ่บักงามเลยค่ะ มีอีกบ่ หมดหรือยังเอ่ย โอ้ นี่ไข่หนึ่ง อยู่สูงๆ ก็สิต่อยเอาบ่เนี่ย นี่ค่ะ นี่อีกไข่หนึ่ง นี่ พี้อีกทางหนึ่งค่ะ ป่านี้ยังบ่ทันได้เคยเข้าจักเทื่อนะคะพี่น้อง อันเข้ามื้อแรกค่ะ เดี๋ยวคนก็บ่หลายเนาะ ถ้าคนหลายก็เบิดสิทธิ์คือกันค่ะ ชุบชุบ <laughs> ออกมาแม่ ตัวนี้ก็มีไข่เดียวค่ะ ใหญ่บ่ เบิ่งก่อน ลืมดึงใบไม้ออกให้ค่ะ โอ้ ออกยากแท้ โอ้ คุ้มค่าค่ะ ตัวบักใหญ่แดงจึ่งขึ่งเลย เอ้า เห็นไข่จักจั่นกันบ่ค่ะ นี่พี่น้อง อันนี้ปิดไว้นะคะ นี่ นะ ไข่งามเลยค่ะ ถ้าบ่สังเกตอีหลีก็บ่เห็น ต้นใดมันน้อยๆ มันจองได้ เฮาก็จองเอาจั่งซี้นะคะพี่น้อง จองเก็บเอาเลย ถ้าก็ตีเนี่ยไว้ ปล่อยไป ได้สองไข่ค่ะ สองไข่งามๆ เลย โอ้โห บ่ถึง เอาไม้ขีด แป๊บๆ แป๊บๆ <laughs> จ้องก็บ่ได้ จึกจึก โอ้ ตกใส่นอกบาด เอาไข่นี้ก่อน จั่งสิไปหาเบิ่ง ตกใส่นอก โอ้ นี่ค่ะ นี่ เอามาเบิ่งตัวนี้เนาะค่ะ ต่อยลงมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เบิ่งแต่ละไข่ นี่ อันนี้เก็บเอาต่ำๆ ค่ะ แต่ว่าซุมนี้ต่อยลงมา นี่แต่ไข่ใหญ่ๆ แหม แต่ออนซอนค่ะ พุ้นนะคะ ป๊าด งามคักงามแน่ จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วนะคะ เอา เฮาก็มาสรุปผลงานกันเลยนะคะ มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้เลยค่ะพี่น้อง โอ้โห มื้อนี้ถือว่ามีความหมานหลายเติบเนาะค่ะ อันนี้ของบ่าวอีทค่ะพี่น้อง เกือบเต็มขวดน้อยเลยเนาะค่ะ นั่น เห็นบ่ค่ะ ขวดนี้ได้บ่หน่อยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งของสาวแพรวบัดทีนี้ ชะแมม โอ้ เกือบเต็มกระติบข้าวน้อยคือกันค่ะ พุ้นน่ะ มีแต่ไข่งามๆ ใหญ่ๆ เลยค่ะ มื้อนี้ใส่งามๆ คักงามแน่อีหลีนะคะพี่น้อง เอา กะถ่ายบ่ได้ให้เบิ่งเบิดเนาะค่ะ ซุมใดต่อยเอานี่จะเป็นส่วนหลายเนาะค่ะ เพราะว่ามันอยู่สูงเนาะ ก็บ่ได้ถ่าย ถ่ายตั้งแต่ไข่ต่ำๆ ให้เบิ่งค่ะ เบิ่งมือกะดำปีๆ เบิดเนาะค่ะพี่น้อง ความอยากได้อยากมีเนาะค่ะ พุ้นน่ะ ของบ่าวอีทก็สุดยอดเลยเนาะค่ะ พุ้นน่ะ มีมื้อนี้แหละค่ะ ส่งหมานสุดๆ เลยเนาะค่ะ หมานคักหมานแน่ค่ะ เพราะว่าโคกนี้ยังบ่ทันได้มีผู้ใดเข้าจักเทื่อเนาะค่ะ สาวแพรวก็ยังบ่ทันได้มาจักเทื่อค่ะพี่น้อง ก็เลยเว้ากันกับบ่าวอีทเนาะค่ะ ว่ามาเบิ่งเนาะค่ะ พุ้นน่ะ ได้สมอยากมาอยู่ค่ะ มาสมไกลอยู่เนาะพี่น้อง มาไกลเติบหนึ่งอยู่เนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ